เอาสวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้อยู่กับ Volvo ครับ อี ซี สองร้อยสิบ บี ครับคุณผู้ชม คันนี้นี่ผมตามหามานานนะฮะ ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ครับสำหรับคันนี้รุ่นนี้ ปกติครับจะเจอแต่โกเบ เจอแต่โกมาสุนะฮะ อ่าคันนี้ถือว่าเป็นคันแรกของช่องครับสำหรับ Volvo Volvo เองก็ถือว่าเป็นรถขุดของสวีเดนครับ ตัวนี้เขาก็เทคโอเวอร์มาจากซัมซุงนะฮะ อ่ะ ขอบคุณทีมงานครับขอบคุณป๋าที่อนุญาตให้ทางช.วัชรพลเข้ามาถ่ายทำคลิปได้นะครับ ขอบคุณทาง SK ศ.เขมราฐด้วยนะครับ ค่อนข้างจะมืดเหมือนกันครับผู้ชมตอนนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานะฮะ ค่อนข้างจะใหญ่อยู่เหมือนกันครับผู้ชมสำหรับสวดทรงอ่า สวดทรงองค์เอวของเขานะครับ ตัวนี้ใช้เป็น roller แปดตัวครับคุณผู้ชม carrier สองตัว ช่วงล่างของเขา พอๆกันกับช่วงล่างของแคทเทอร์ปิล่าฮะ รูปทรงเดียวกันเลยครับ ตัว carrier จะอยู่ต่ำนะฮะจะอยู่ต่ำๆไม่เหมือน โกเบหรือว่าโกมาสุครับ หรือว่าฮิตาชินะฮะตอนนั้น carrier จะอยู่สูงมาก ก็เป็นรถขุดในพิกัดยี่สิบเอ็ดตันครับคุณผู้ชม บุ้งกีก็ค่อนข้างจะใหญ่ค่อนข้างจะแข็งแรงครับ หนามากครับผู้ชมสำหรับตัวบุ้งกีของ Volvo ใบแท็กอยู่ที่แปดสิบเซนครับ roller แปดตัวมีกันตกสองตัวนะครับ carrier สองตัวครับ boom arm มีเสริมสามแฉก ขนาดของปุ้งกีก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า อ่า ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ถึง ศูนย์จุดเก้าสาม ครับผู้ชม ในเรื่องของปุ้งกีผมเองก็ ยังไม่ชัวร์ครับยังไม่เคยรีวิว ก็ใช้ช่วงล่างใหญ่ครับเป็น แอล ซี อี ซี สองร้อยสิบ บี แอล ซี นะฮะ อ่ะ เอาฮะผู้ชม ก็คงจะเป็นหน้าที่ของ รถบดสั่นสะเทือนละฮะรับหน้าที่ต่อ ในการบดอัดนะครับ โอ้ สะเทือนมาถึงนี่เลยครับคุณผู้ชม สั่นสะเทือนค่อนข้างแรงครับ ต้องอัดต้องทำให้ดีต้องทำให้แน่นละฮะผู้ชม ตรงคอสะพานค่อนข้างอันตรายครับถ้าเกิดว่าทำไม่ดี ก็เป็นรถขุดของซาไกครับผู้ชม พิกัดก็เป็นตระกูล เอส วี ไฟว์ หรือว่า เอส วี ห้า ครับ อ่ะ ดับกลางอากาศเกิดจากอะไรเนาะ อ่าสำหรับ Mark Five เองก็นี่ฮะผู้ชมจอดนิ่งตลอดครับ ผมผ่านมาหลายครั้งแล้วครับไม่เคยได้รีวิวเลยคันนี้ รถไม่ได้ทำงานนะครับ เอ๊สตาร์ทไม่ติด โอ้ป๋าขึ้นขับเองเลยตัวนี้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เองก็ เดินทางมาหลายนาทีแล้วครับผู้ชม ก็น่าจะแก้ไขปัญหากันละฮะ รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดแชร์กดติดตามช่องชอวัชรพลด้วยนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นคลิปแรกครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่ะผมเองก็ ขอลาด้วยภาพการทำงานอีกครั้งหนึ่งของ อี ซี สองร้อยสิบ บี แอล ซี ครับ <laughs>